อุ้ย ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
หนานมดแดง ขี่ม้าไปถึงนะ
เอาลงให้ดีๆครับ น้องปุ้นนี่ลูก เอาไปน้องทางนู้นไป ทางนี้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  นี่ทางพี่เป่าเปานี่
ดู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 
พี่เปายืนให้แข็งนะ
โอเค
อ้าวน้องปุ้นยืนได้แล้ว
เย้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 
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ชอบใจชอบใจ
บอกให้ทรงตัวให้ดีทรงไม่อยู่ทรงไม่อยู่
ชอบใจชอบใจ ตรงตัวตรงตัวเขาพยายามหงาย
ตีเล็ก ตีเล็กเดินดีๆนะครับ ตีเล็กขวบ10 เดือน ตีเล็ก สนุกไหม ชอบไหม ชอบ อึ๊บไปทางนี้ครับเดินทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางโน้นไม่
อะไรวะเนี่ย ได้ยินเสียงกุ้งกิ้ง
เป่าเปา
เดินใส่ป๊าป๊าเต็มเต็มตอนนั้น
พี่เป่าเปาระวังนะลูก เป่าเปาเนี่ยสไลด์ไปจากตรงนี้จ้ะ นี่นี่นี่น้องปุ้นนี่มานี่ก่อน มาทางนี้ครับ
ต้องมาต่อที่ห้องน้ำ โรตีเจ้าที่อร่อยที่สุด ติดตามคลิปต่อไปของสองตี๋ด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ